เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ต้องเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะนายกบ้านเรา
พัฒนาตำบลแสลงโทนต้องให้ลูกหลานแสลงโทนเข้ามาพัฒนาโปรดเลือกชาญวิทย์เจนประโคนลูกชายพ่อเชียนแม่แต๋วเจนประโคนเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแสลงโทนกาเบอร์หนึ่งมองแบบผู้นำทำแบบมืออาชีพพัฒนาครอบคลุมทุกภาคส่วน
กี่ปีกี่ปี ดูสิ ก็เหมือนเก่าไม่มีอะไรเลยพวกเรา ช่วยกันเอานะสาม ไว้ ออกไปใช้สิทธิ์ อย่ามัวคิดมัวนายแงง เลือกนายกเบอร์หนึ่งจำไว้เพราะนโยบายถูกใจจริงหนอทั้งการกีฬาและการศึกษาลูกหลานไกลยาอยู่อย่างเพียงพอทั้งกลุ่มละสตรีเด็กเล็กรอบด้านทั้งคน
ชาญวิทย์เจนประโคนจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เอกมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์วิสัยทัศน์ก้าวไกลใส่ใจทุกปัญหาพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนชาญวิทย์เจนประโคนเบอร์หนึ่ง
พิการไม่ต้องร้องขอผู้สูงอายุละผมขอกระซิบ มีเบี้ยยังชีพอยู่กินเพียงพอไปเลือกนายกขอย้ำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่ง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 หนึ่งและคนมือถือช่วยกันเติมต่อตอนแปดโมงเช้าละถึงสามโมงเย็นและคนทำเป็นยามัวรีรอ
พร้อมเปลี่ยนเทศบาลยุคใหม่โปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนทำงานร่วมกับคนในพื้นที่ศึกษาปัญหาอย่างแท้จริงประชาชนมีส่วนร่วม
เลือกนายกละไปเลือกนายก
ในการพัฒนาทุกมิติแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดชัดเจนลดความเหลื่อมล้ำประชาชนต้องได้รับความเท่าเทียมชาญวิทย์เจนประโคนเบอร์หนึ่งขอแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้อง
เลือกนายกละไปเลือกนายกละไปเลือกนายก
หอบใจมาโชว์ไม่ได้คุยโวเบอร์หนึ่งเบอร์สวย เลือกตั้งนายกขอแรงใจด้วย ตัวช่วยมีบ้างไม่นอ
เทศบาลตำบลแสลงโทนต้องดีกว่าเดิมพัฒนามากกว่าเดิมวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เวลา แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาโปรดเลือกชาญวิทย์เจนประโคนเบอร์หนึ่งเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแสลงโทนบัตรนายกกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
พี่น้องช่วยกันบอกต่อ วอนหลวงพ่อช่วย
อารมณ์รัวบะบนเนบอวังบนหาจำพีรอยโอนะสำหรับจมวยไม้โอนาอยู่บองเต็มสันนะกะบองระจะเร รัวจะเพลนี้ไม่มันกรอนกรอมเดอนสมวยระยะเบไม่ไม้ลวยเบลุยไม้เติงบอง เฮ้ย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 